ได้ครับที่บ้านท่าลี่กุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ แล้วก็ในวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับมาพรรคพวกของพี่จิ้นเจเจแหละครับก็มีความยินดีนะครับเรียนเชิญท่านเพื่อเป็นเกียรติในพิธีขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ฉลองวันเกิดนะครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับ ที่หมู่บ้านทีสเปซนะครับถนนกลางเมืองตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับทั้งฉลองวันเกิดแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ครับที่ขอนแก่นนะครับพรรคพวกของพี่จิ้นเจเจนี่เพียบเลยครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับ อ่ะนี่ครับ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ฉลองวันเกิดของพี่จิ้นเจเจ อ่าเรียนเชิญกันได้แต่ว่าตอนนี้บนเวทีครับเกมเดือดแล้ว
แม่กำลังจะผ่านนาทีแรกไปยกที่สามครับสายเลือดยกนี้เนี่ยออกมาตั้งรับแล้วครับมีแข้งคอยสกัดกั้นแล้วก็มีหมัดแล้วครับหวังผลครับออกเน้นๆขณะที่ช้างมงคลครับเปิดเกมเดินครับมีแข้งซ้ายหน้าเปิดทางนะครับเกมก็ถือว่าคู่ขี้สูสีครับผัดกันรุกผัดกันรับครับ
แม้ว่ามุมแดงสายเลือดนี่เข้าเวรแทนนะครับแต่ว่าถึงตอนนี้ยกสามก็ยังทำหน้าที่ได้สนุกเร้าใจทั้งมุมแดงแล้วก็น้ำเงินเลยนะครับอ่ะบุรีรัมย์เชียร์แดงครับสงขลาเชียร์น้ำเงินชอบแบบไหนครับมาออกอาวุธกันไม่หยุดเลยนะครับยกนี้ยกสามอ่ะกรรมการบอกว่าออกกันเยอะๆเยอะขึ้นเข้าไปอีกครับ
โอ้โหนี่ครับมาผ่านหน้าจอ ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ ครับกีฬาสดบันเทิงดีมันต้องแบบนี้ ยังมีรางวัลจากแอนตาซินด้วยนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยมารับไป หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทและถ้าเกิดแผลแตกครับมีสวัสดิการรักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันขอบคุณนะครับแอนตาซินครับพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุชงครับอนุรักษ์และก็สนับสนุนศิลปะแม่ไม้
อืม
muaythai มาแต่ดั้งเดิมครับ
นี่แหละครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสำคัญนะในเรื่องของศิลปะแม่ไม้ muaythai ครับเมื่อสักครู่ที่ช้างมงคลอย่างที่เห็นครับยกที่สองครับแม่ไปสืบมาแล้วครับนั่นคือลูกไม้หักงวงอัยราครับแล้วก็ตามด้วยฮิรันม้วนแผ่นดินแม่นานๆจะเห็นสักทีครับต้องชื่นชมแล้วครับบนเวทีเดือดแล้วครับบอส
อ่ะนักมวยกล้าออกแบบนี้เราก็ต้องนี่ครับต้องให้กำลังใจไม่เคลียร์ล้มไปด้วยกันบิดไปบิดมาครับสุดท้ายช้างมงคลอยู่ล่างครับอ่ะกรรมการชัยยุทธงัดมาครับเดินต่อครับช้างมงคลเป็นมวยที่กล้าแลกกล้าลุยกล้าบวกโอ้ยโดนซ้ายตีหน้าแม่ต้นต้นต้องรับไปก่อนนะครับอ้าววันนี้ได้กำไรหรือไม่ได้กำไรครับนักลงทุนอย่างช้างมงคลครับ
อยู่ในเกมของตัวเองด้วยกันทั้งคู่แหละครับฝ่ายแดงนี่ครบเครื่องยอดฝีมือมาน้ำเงินก็จอมบูครับมาขุนเข่าจากสงขลานี่ครับ ช้างมงคลแกก็รู้แหละครับถ้าเดินช้านี่มาอาจจะหลงเหลี่ยมหลงเวเอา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  อาจารย์ชัยยุทธแยกออกมาก่อนครับอยู่ในช่วงปลายยกที่สามนี่ครับช้างมงคลขยับขยับโอ้โหคนละแข้งคนละแข้งหมดยกที่สามพักคู่เดียวที่สิบกันยายนนี้ครับมายอดแชมป์โลกของเมืองไทยครับพงศักดิ์เล็ก ไก่ย่างห้าดาวฝากประชาสัมพันธ์มาเองครับมาศึกบุญจันทร์พันนีครับนัดเปิดค่าย muaythai ขวยยิมนะครับที่กาฬสินธุ์ที่บริษัทบุญจันทร์พันนีกรุ๊ปนะครับกาฬสินธุ์คู่เอกเพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์เจอกับโยธาลิศสิทธิ์เพชรดีครับในวันเสาร์ที่ สิบกันยายนนี้ครับชมฟรีนะครับมวยเริ่มชกห้าโมงเย็นเสาร์ที่สิบกันยายนนี้ชมฟรีศึกบุญจันทร์พันนีนัดเปิดค่าย muaythai ขวยยิมนะครับมาประชาสัมพันธ์โดยยอดแชมป์โลกครับพงศักดิ์เล็กไก่ย่างห้าดาวครับ
ขนมวยเด็กเพียบเลยครับโยธาริศเพิ่งปิดเกมยกสองคู่แรกครับก็ไปโชว์ด้วยบนเวทียกนี้ยกที่สี่เดือนแล้วครับแม่ทางด้านของช้างมงคลนี่เปิดเกมลุยแหละแม่แต่ว่าจังหวะนี้ครับโดนทางด้านของสายเลือดครับใช้เหลี่ยมนิดเดียวหักคอจิ้มน้ำพริกไปเลยครับบอส
อ่ามีเหลี่ยมตัวเข้ามาช่วยนะครับแต่ว่าอย่าซ้ำอย่าเติมนะครับ muaythai ไม่ได้เลยครับอ่าวงในตี อ่าตีได้ไหมครับตีได้ไหมแหมยังตีไม่ได้กรรมการชัยยุทธบอกว่ามาเลยครับมาสู้กันกลางเวทีดีกว่าครับ
อ่ะยกนี้ครับมาเครื่องติดเครื่องติดช้างมงคลอ่าเขาบอกว่าเป็นเขตแดนของมวยเข่าครับอือหือ มาแต่ว่านี่ครับ มาเจ้าสายเลือดอ่าเขาบอกว่าเป็นมวยแทนแต่แทนแบบมีรายการรออยู่นะครับเพราะฉะนั้นสภาพร่างกายนี่มาประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมเปลี้ยเปลี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ ช้างมงคลมาดับเครื่องชนแล้วก็เริ่มจะทำได้ดีนะครับมาจาเนกตักใบมาถอดมงคลให้บอกมีอัดฉีดพิเศษด้วยอ่ะติดตามครับตีได้ตีไม่ได้ครับช้างมงคล
แม่เกมมาถึงตรงนี้ครับต้องบอกว่ายังอยู่ในเกมอยู่ในแผนของทั้งสองคนแล้วครับทางด้านของสายเลือดนี่ปักหลักเล่นเกมรับ ได้อย่างรัดกุมครับแล้วก็มีจังหวะตอบโต้ได้สวยงามขณะที่ทางด้านของช้างมงคลครับ เปิดเกมรุกเต็มสูบครับใช้แผนนี่แหละครับบทบี้ขยี้เข้าไปครับเพราะว่าเขาเป็นมวยในรายการครับรู้ดีว่าคู่ชกที่ยืนอยู่ตรงหน้านั้นมาแทนครับแม้ว่าจะมีรายการก็ตามแต่ว่าการที่เป็นมวยมาแทนนะครับการเตรียมความพร้อมนี่ย่อมเสียเปรียบแน่นอนครับ
มาเริ่มจะตีไม่ได้เหมือนกันนะครับช้างมงคล โอ้สายเลือดนี่แกนี่ครับ ไม่เป็นเป้านิ่งอะครับพอเข้าในนี่ครับผลักออกไปอ่าช้างมงคลตื้อซ้ายไปก่อนครับตื้อเท่านั้นครับตื้อเท่านั้นครับตีได้ไหมอ่าเหลี่ยมจับของสายเลือดนี่แกจับจับกดไว้เลยครับไม่ให้ช้างมงคลนี่ขึ้นคอตีเข่าได้ครับหมัดเวียงไปครับ
ตอนนี้มาเสริมกำปั้นมาแล้วครับมานี่ครับมามีอาวุธนำอาวุธเสริมครับทำได้ดีเหมือนกันครับช้างมงคล โอ้โหอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับไฟแดงมาลูกชายของยอดมวยแล้วครับยอดมวยถ้วยพระราชทานนี่ครับจอมถีบสายฟ้ามาใช้ลูกเก่งของคุณพ่อมาเมื่อก่อนฟ้าสุชนนี่เคยใช้ลูกถีบน็อกคู่ต่อสู้มาแล้วนะคุณติ๊บ
เดี๋ยวดูลูกชายวันนี้ครับสายเลือดมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นแล้วครับ ก็ถือว่าอยู่ในแผนเลยครับนี่แหละครับเขาวางแผนการชกมาค่อนข้างดีแล้วก็วางเกมมาดีมากครับละเอียด มาถึงตรงนี้ถือว่ายังดูดีแล้วครับทางด้านของสายเลือดขณะที่ช้างมงคลเนี่ยก็
ครับมีความยินดีแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านเพื่อเป็นเกียรติในพิธีขึ้นบ้านใหม่พร้อมด้วยฉลองวันเกิดครับที่หมู่บ้านทีสเปซนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ก็มีพิธีสงฆ์แล้วครับเริ่ม เก้าโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับ เก้าโมงห้าสิบเก้านาทีในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับ เรียกว่าเป็นงานมงคลครับทั้งพิธีขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ฉลองวันเกิดของพี่จิ้นเจเจนะครับเรียนเชิญครับพรรคพวกของพี่จิ้นเจเจครับ ก็เรียนเชิญไปที่ขอนแก่นกันได้เลยครับอ่ะติดตามครับยกสุดท้ายมาเสียเปรียบอยู่นิดหน่อยฝ่ายน้ำเงินต้องเร่งเกมเร็วขึ้นแล้วครับช้างมงคล
มาดูครับพยายามจะเร่งเข้าไปแต่ว่าแข้งซ้ายครับสายเลือดวันนี้นี่ เป็นมวยขวาก็จริงครับแต่ว่าซ้ายนี่ถือว่าเป็นด่านสำคัญด้วยครับติดเบรกเอาไว้ครับสะสมไปเรื่อยมันยุบครับแต่ว่าช้างมงคลเองต้องชื่นชมหัวใจครับดูครับพยายามแล้วครับดูครับเวลายังเหลือครับสองนาทียังไม่ยอมก็ยังมีโอกาสครับสำหรับช้างมงคล
สายเลือดยิ่งชกยิ่งดูว่าชกยากอะครับเป็นมวย ไอ คิว แล้วก็เนี่ยครับระบบการป้องกันตัวกันดีมากเลยครับ ช้างมงคลพอทำทำแล้วมันทำไม่ค่อยได้ก็ออกอาการเหมือนจะท้อไปเหมือนกันนะครับ อ่ะยกสุดท้ายนะครับ เหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบวิครับปาฏิหาริย์จะมาไหมครับกำปั้นไม่มีรูของช้างมงคลจะทำงานหรือเปล่าครับแต่ดูว่าตอนนี้เดินคนละมุมแล้วครับ เดี๋ยวจบคู่นี้นี่คู่ต่อไปห้ามพลาดเลยนะครับถือว่าแลกกันมาดุเดือดที่สนามมวยรังสิตนะครับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์เปิดโอกาสให้เพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์ล้างตานะครับไฟที่แล้วนี่เพชรน้ำหนึ่งชนะน็อกมานะครับแต่ว่าก่อนที่จะชนะน็อกนี่ แม่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะออกหัวออกก้อยครับก็เลยคาใจครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งส่วนคู่เอกของเราในวันนี้ก็สุดยอดมวยแถวหน้าของเมืองไทยนะครับเพชรดำไก่ย่างห้าดาวครับยอดมวยจากอุบลราชธานีครับเจอกับสุดยอดขาโหดจากบุรีรัมย์ครับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ดีที่สุดนะครับในพิกัดน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยสามสิบต้นๆครับ อ่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีครับ
นี่ครับ มามาถึงตรงนี้นี่ดูเจ้าสายเลือดไฟแดงครับดูเหมือนจะพอใจมั่นใจในผลงานของตัวเองแหละครับ แต่ดูช้างมงคลฝ่ายน้ำเงินเหมือนกับ ยังแบบรู้สึกขาดขาดเกินเกินไม่พอใจฟอร์มของตัวเองสักเท่าไหร่ครับโอ้แต่ว่าเนี่ยครับ วันนี้ลีลาพริ้วเหลือเกินครับหาตัวไม่เจอครับช้างมงคลโอ้โหแต่ว่า ก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็เรียนย้ำเลยนะครับรายการมวยสากลนอกจาก muaythai แล้วครับมวยสากล เพชรยินดีก็ได้รับการสนับสนุนจาก ซี พี เอฟ แล้วครับก็ในวันพุธสิ้นเดือนครับวันพุธสิ้นเดือนครับเริ่มจากพุธสิ้นเดือนก่อนครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมครับที่ตลาดเซฟวันโคราชครับเพชรมณี ซี พี เอฟ ครับป้องกันแชมป์โลกกับนักชกชาวญี่ปุ่นเพชรมณีนี่เพิ่งได้รางวัลนักชกมวยสากลอาชีพยอดเยี่ยมประจำปีของการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย อ่ะตอนนี้หมดยกสุดท้ายครับแหมครบยกแล้วก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับขอโทษขอโพยกันครับแต่ว่าตอนทำหน้าที่นี่ก็โอ้โหใส่กันเต็มๆครับมาฝ่ายแดงเสี่ยหนุ่มที่นี่ muaythai ครับมาขึ้นไปรับแล้วก็ขึ้นไปมาให้กำลังใจช้างมงคลแหละครับโอ้โหวันนี้ถอดมงคลสองคนนี่ผลงานน่าจะดีทั้งสองคนเลยนะครับเดี๋ยวรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ อาจารย์ชัยยุทธหันไปชูมือให้ฝ่ายแดงครับสายเลือดไฟเตอร์ muaythai ครับ วันนี้